ตามฝ้าออกมาทางซ้ายครับ เป่า ขยับหลอกเข้าในมาแล้วตรงกลางอู้ยให้บอลลูกนี้ยังถึงครับเกียงตามมาเก็บได้ครับทางขวาเปิดกลับไปซ้ายอีกทีนึงครับ พักลงดีด้วยครับตอนนี้แม่ต้องย้อนเอาแล้วย้อนไม่ดีครับ หากกลับมาเราทำชิ่ง 1-2 ทางขวาแล้วสปีดมาข้างในมีครับ3คนแต่ว่าบอลออกข้างไปก่อนครับ โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ เล่นเร็วทันทีเลยครับ โอ้โหว่างทันทีครับตรงกลางครับซ้ายมีขวามีดูครับล็อกม้วนแล้วให้ทางขวาครับเลือกมาที่กันครับ เปิดข้ามฟากออกมาตั้งกันใหม่ครับ ไหลมาไม่ดีครับจังหวะสุดท้าย ทิ้งยาวมาโอ้โหจับบอลก็ไม่อยู่ซะอีกครับวรจักรโรเวอร์ ต้องช่วยกันวิ่งแล้วครับตอนนี้พวกเขา ตัวผู้เล่นเนี่ยน้อยกว่าครับ เกียง กัด ยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้ทำได้ดีเลยครับโอ้โหบอลวิ่งเสียบสามเหลี่ยมเสาแรกครับเข้าไปสวยงามครับ ยิงไกลโอ้โหแม่น้ำหนักได้ครับแต่ว่าทิศทางนี่ใกล้เคียงทีเดียวครับ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับ แล้ว ดูครับไปตั้งเตะใหม่ครับสำหรับกิตนาเมโป้ครับ เกียงข้ามฟากออกมาทางซ้ายครับ ให้แล้วไปให้ไม่ดีครับจังหวะนี้แล้วดูครับบอลไม่ออกโดนแหย่ทิ้งลูก ได้เป็นเตะมุมจนได้ครับทางด้านขวาครับ เป่า เข้าในมาดูครับหลบมา2 3คนแล้วยิงไม่ผ่านครับฉลับ จังหวะสุดท้ายก็เป็นได้ลูกทุ่มครับสำหรับ กิจอะไรเป็นโป้เดี๋ยวขิดครับเล่นสั้นเลยครับ 1-2 เป่ายิงเองแบบไม่ตรงครับคราวนี้มา เป็นโกลคิกขึ้นมาครับเกมผ่าน5นาทีเศษครับของครึ่งเวลาหลังครับ เรียกว่ายังคงเป็นทางด้าน กิจอะไรเป็นโป้เดี๋ยวขิดครับนำอยู่4-0ครับ พัก แล้วกระดกต่อลูกนี้เล่นยากครับเป่ามา ให้ทางด้านซ้ายครับ หล่น หลบมาหนึ่งแล้วให้ไม่ผ่านครับกัด โอ้จ่ายไม่ดีครับลูกนี้ แล้วจะไหลทะลุช่องไม่ถึงครับแล้วไปเก็บมาได้ครับ ดีทางด้านขวากัด ตามฟากเลยครับ ค่อยๆเซตมีตัวมากกว่าโอ้โหแล้วยิงลูกนี้ ฉลับครับได้เป็นเตะมุมครับ เปิดโอ้โหนี่กะยิงเลยครับมาสำหรับกิจอะไรเป็นต้นเดี๋ยวขิกครับ เปิดย้อนกลับมา ล็อกเข้าในสวยครับ ชิปข้ามาเปิดอีกทีไม่ได้ครับ ย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่ครับ ตามฝ้ามาทางด้านซ้ายครับ กระตกมาแล้วลูกนี้ก็แรงครับแม่เข้าซองครับผู้สาตู เล่นสั้นเลยครับ ทิ้งยาวออกมากัดมงหนุนอีกทีหนึ่งยังได้ครับเกียงเอาจับบอลยาวเกียงยังถึงครับทางซ้ายครับของกิจอาเป็นต้นเดี๋ยวขีดครับ ให้มาเกียง แล้วจังหวะนี้ไม่ถึงเพื่อนมาครับ เปิดมาก็ไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายก็ไม่มีใครเลยครับตรงนั้น แล้วเหมือนจะมีการขอเปลี่ยนตัวครับ3 คนแล้วครับมายืนรอครับ น่าจะ3 คนรวดแล้วครับตอนนี้ โตคิกให้มาครับท็อป เกียง กัด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเกียง ให้ตามช่องมาไม่ทะลุอีกครับแม่ว่าจังหวะนี้ก็จับบอลลั่นออกข้างเองได้อีกครับ ยังเป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับของกิตนาเป็นโป้เตี๋ยวขิดครับอีกแจ็คมาทุ่มเองเลยครับ โอ้ดูครับแม่ ได้แต่ทุ่มไกลครับแล้วจังหวะนี้โหม่งทิ้งได้ครับ อ้าวแล้วจับบอลหลุดออกข้างไปเองซะอีกครับวรจักรโรเวอร์ เตะทิ้งออกมาข้างหน้าท็อป ยังได้ครับดูครับบุกต่อครับจับบอลลั่นอีกครับตรงกลางเสียบอลครับ ยกมาฉลับลูกนี้ โหม่งหนุนอีกทีนึงยังได้ครับท็อป สปีดหนีขึ้นมาตรงกลางอ่ะบอลมันเลยตัวไปนิดนึงยังได้ครับ เดินมาที่กัดครับ ท็อป ดูครับตอนนี้ขึงครับ หลอกสวยครับโอ้โหดีหลอกหลังหักเลยครับ จังหวะทำท่าจะยิงแล้วไปครับยิงไม่ผ่านแล้วดูครับสวนกลับ จับบอลแรกไม่ค่อยดีครับโดนขโมยไปอีกครับ พี่แจ๊ค เกียง ดีอ้าวบอลสปริงเข้าทางวรจักรโรเวอร์ครับแต่ว่าจังหวะนี้เอาเกี่ยวไว้ได้ครับซ้ายมาแล้วเด้งๆจริง เรียบร้อยหรือเปล่าไม่ได้ครับโอ้โหไปชนเสาครับ ไม่ได้ต้องบอกว่าลูกนี้ไม่มีดวงครับโอ้โหดูครับบอลจะได้ประตูอยู่แล้วครับ ไปชนเสาด้านในครับแต่ว่าไม่เข้าครับโอ้โหผู้รักษาประตูยังกลับมาปัดออกไปทันครับ ไปมุมทางด้านซ้ายครับของวรจักรโรเวอร์ยกมาเอ้าเน่งๆทีนึงแล้ว คราวนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับแก้ตัวสำเร็จเลยครับแม่ก่อนหน้านี้ยิงไปชนเสาแล้วได้คอร์เนอร์คิกคราวนี้ยิงไม่พลาดครับแม้ว่าจะฉลับผู้รักษาประตูนิดนึงก็ตามครับ โอ้โหแต่จังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับ จะขอเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับทางด้านวรจักรโรเวอร์โอ้โห ใส่รองเท้านี่ต้องบอกว่าคลาสสิกสุดๆครับ รองเท้านี่ไม่รู้ฟุตซอลหรือว่า ไม่รู้นันยางหรือว่าโกซิตี้ครับโอ้โหคลาสสิกจริงๆครับรองเท้าลูกเสือด้วยครับ
เหรอ เอามาใส่มันดิ เอามาใส่มันดิอยากหล่อเนี่ย
ยกไม่ผ่านครับตรงกลางยังได้ครับแต่ว่าแตะบอลยาวไปครับท็อปไปขโมยจากเท้ามาเลยครับ ตั้งกันใหม่ดูครับข้ามฟากเลยครับทางขวากัดรออยู่ครับ ให้แล้วไปครับแจ็ค ตอกส้นส่งมาชันแหลกออกข้างได้ลูกทุ่มครับ ถูกไกลมาแล้วโป่งหนุนไม่ผ่านผู้เสาตูครับ ลนเปิดจัดมาไม่ผ่านครับ ท็อป เตะทิ้งก่อนมาครับเพื่อนเจ็บอยู่ครับ เตะออกก่อนครับเพื่อนเจ็บครับ ทุ่มย้อนกลับไปครับ โอ้โหจะไปเล่นนี่คงไม่ดีครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับเกียง นำอยู่4-1ครับเกมนี้ต่อให้แพ้ก็ไม่แพ้ไข่แตกแน่นอนครับสำหรับวรจักรโรเวอร์ครับ ยัดขึ้นมาสวยครับแล้วเข้าขวาลูกนี้ล็อกกลับมา ตั้งกันใหม่ครับโอ้โหตอนนี้ขึงเลยครับ กิตนาเบมโป้แอนติออคิดครับ สองหลังสุดท้ายดันเกินครึ่งสนามครับดูครับพวกเขาแม่มั่นใจในการผ่านบอลเท้าสู่เท้าครับ เป็นเรียกว่าฟุตบอล ไดเรกเลยครับจังหวะให้บอลกันขยับไปมาครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ แจ็ค ต้องย้อนครับมานี่เอาชัวร์ครับพยายามจะเน้นการครองบอลที่เรียกว่ารัดกุมแล้วตอนนี้โยนมาไม่ผ่านครับ ตรงกลางยังเป็นของกิตนาเป็นโป้เตียวกิจแม่แล้วแจ็คไปเล่นผ้าครับแม่ลูกนี้เสียบอล เกียงต้องกระโดดทีครับ หลอกแล้วแม่จังหวะสุดท้ายก็ได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ กัด ให้ออกมาทางขวาครับจังหวะนี้จะหลบไม่ผ่านครับ วรจักรโรเวอร์ ดูครับแม่ไปทางยากครับ แต่ทิ้งขึ้นหน้ามาก็ข้างหน้ามีด้วยแต่ว่าท็อปยังมงถึงอ้าวแล้วจังหวะสุดท้ายไปเอามาได้ครับแล้วข้างหน้ามีพื้นที่ครับ ลนให้ขนาดเส้นแต่ว่าแม่บอลมันไปไต่เส้นออกข้างก่อนครับจังหวะสุดท้าย แทงต่อมาตรงกลางสวยเลยครับ แต่ว่าจังหวะที่แม่จับบอลไม่ดีครับวรจักรโรเวอร์ไปดักมาได้ครับ ให้แล้วทำชิงโอ้โหพี่ออสแม่จังหวะให้ลูกนี้ มันแรงเกินไปแล้วแม่พยายามจะทำชิง 1-2 ไอเดียเนี่ยดีแล้วครับ แต่ว่าจังหวะให้บอลเนี่ยแม่มันแรงไปนิดหนึ่งครับ ตามฟากเลยครับโอ้โหค่าไม่ดีครับกัด จะไปให้พี่แจ็คนี่ทางซ้ายย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับ ทุ่มเร็วครับอ๋อจะลุยไม่ผ่านกัดยังได้ลูกทุ่มอีกครั้งครับสำหรับบอลจากโรเวอร์ทางขวาครับ จะทุ่มยังไงครับทุ่มไกลมาลูกนี้โหม่งทิ้งแถวสองเอาเก็บได้ แตกแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบไปอีกครับวรจักรโรเวอร์ โตคิกสาดยาวเลยครับ ตัดขึ้นหน้าข้างหน้าครับแม่จับให้ติดบล็อกนิดนึงอ้าวแล้ววรจักรโรเวอร์ไปเสียบอลครับ ให้ย้อนกลับมาท็อปข้ามฟากเลยครับแจ็คครับทางด้านซ้ายครับ เกมเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ แล้วจะลุยไปได้ด้วยครับจังหวะนี้ดูครับเน่งๆไม่ผ่านครับยังรับเข้าซองแล้วไม่ออกด้วยครับ เอาเลยพี่แจ็คไปเก็บมาได้ดูครับหลายหลังมาท็อป บอลพันแข้งพันขาจังหวะนี้แม่ไม่ฟาวครับ ดักกลับมาได้ โอ้เหมาช้าครับแล้วดูครับจังหวะนี้ไม่ฟาว4-1แจ็ค ให้มาเลือกแล้วยิงเลยครับโอ้โหผู้รักษาประตู ท่านี้ไม่ได้พร้อมจะรับบอลเลยครับจังหวะหลุดมา 4-1 แบบนี้โอ้โหเพื่อนนี่สร้างงานมาให้ เรียกว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงครับหลุดมานี่4-1ครับ
ภาคบอลใส่เกงขายาวอ่ะใส่สูทผูกไทอ่ะนี่ใส่ชุดบอลผมก็งงไม่เข้าใจ
อะไรเอ
ประเทศไทยกูเห็นภาคบอลเมืองนอกแม่งก็ใส่สูทผูกไทกัน
ไม่ได้ออกทีวี ออกทีวีแล้วใส่สูตรผูกไทให้
มาที่ไหนเอาบัตร เหล้าให้หน่อย
เล่าอะไร
member บอกซัด member อยู่ไหน
member ที่ไหน
1-2ครับ ท็อป ให้มาเกียงโอ้โหเบิร์นไม่แม่นครับลูกนี้ เกี่ยวมาได้แล้ว3คนครับข้างหน้าครับวรจักรโรเวอร์จะสวนครับ เลือกมาทางขวาครับลน เปิดชาแลบเราได้ไปลูกทุ่มครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับของวรจักรโรเวอร์ครับ ทุ่มไกลทันทีแล้วยิงตามน้ำโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหนี่ถือว่าจริงตัดหน้ากองหลังได้แล้วด้วยครับสำหรับวรจักรโรเวอร์ครับแต่ว่าลูกนี้โดนก็แทบจะไม่โดนเลยครับบางเกินไปครับ แจ็คชิปขึ้นหน้ามาแหมดูครับพักอกลงได้แล้วจะสวนครับ ออสโอ้แทงแม่ไอเดียดีๆครับแต่ว่าวันนี้เหมือนแรงเหลือเยอะครับ โอ้จ่ายบอลหลายครั้งนี่แรงเกินไปครับ แม่น้องนี่ต้องบอกว่า ใส่รองเท้าลูกเสือเนี่ยอาจจะล้อฟรีได้ครับจังหวะวิ่งสปรินต์ครับ แม่เตะทิ้งไปไม่ดีครับหล่น ถ้าเบากว่านี้สักหน่อยหนึ่งข้างหน้านี่มีพื้นที่เลยครับ ให้ยัดขึ้นมาทางซ้ายครับ ล็อกไปสุดเส้นแล้วโอ้โหตกกลับมาตรงกลางเลย กึ่งยิงกึ่งผ่านลูกนี้ก็ไม่มีใครชาร์จโดนเลยครับ โอ้แต่บอลน่าจะไปชันแหลบนิดหนึ่งครับน่าแล้วเป็นลูกทุ่มทางขวาครับ แจ็คทุ่มกดพื้นมาลูกนี้ ชันแหลบแล้วออกข้างอย่างได้ลูกทุ่มอีกครั้งครับทางขวาครับ ท้ายเกมแล้วครับนาทีเศษ โหม่งทิ้งออกมาสวยครับแม่จะจับบอลด้วยส้นเท้าอ้าวแล้ว2คนครับ2-1พี่ออสยังไงครับ จับแล้วรอเพื่อนหรือเปล่าเปิดหักมาโอ้โหไม่ดีครับ การ์ดหลอกสวยครับ ให้ออกมาตรงกลางเอาจับบอลลั่นอีกแล้วดูสวนกลับโอ้โหดูครับ3-2โอ้โหยังไม่ติดนะนั่นเกียงอีกครับ ท็อปเกี่ยวลงมาสวยครับเอาแล้วสวนกลับครับแทงลูกนี้ข้างหน้าไม่ทะลุอีก เอาแล้วโดนสวนกลับมาบ้างเหมือนกัน โอ้โห3คนครับ4เลยครับเบอร์จากโรเวอร์เลือกครับแต่ว่าไม่ผ่านเกียงเอาแล้วเกียงไปล้มต้องเตะทิ้งครับ แจ็คกระโดดโหใจยิงนี่แม่เบาเกินไปครับ โอ้แล้วผู้สับตัวออกมาเองเลยครับทิ้งยาวมาไม่ผ่านเอาแล้วครับจังหวะนี้จะสวนครับจับบอลยาวเกินไปอีกโดนปั๊มแล้วออกข้างไปได้เป็นลูกทุ่มครับ ให้แล้วไปครับจังหวะของทางด้านกิตนาเมโก้เตียวขิดครับ ท็อปยังย้ำกับทางซ้ายครับ โอ้โหดูครับยังไม่ออกครับพี่แจ็ค แต่ลอดขามาสวยครับ ทางขวาว่างอยู่2ครับแตะเบาครับแม่จะไปแตะคืนกัด เหมา หล่น ให้ทะลุช่องโอ้โหเพื่อนไปหยุดวิ่งแล้วอีกครับแม่ พุ่งไกลทีเดียวครับแต่ว่าโอ้โห เล่นไม่ได้ครับจังหวะนี้กะบอลตกไม่ดีแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับเชิญเลยครับทั้งวรจักรโรเวอร์แล้วก็กิตอนันต์เวโก้เตี๋ยวขิดครับ ยังไงเชิญเลยครับทั้งสองทีมครับ
รีบกลับไหมหรือว่าไง
เอาครับยังไงเชิญเลยครับ ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมด้วยครับเกมในคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับทั้งกิตอนันต์เวโก้เตี๋ยวขิดแล้วก็ทางด้านวรจักรโรเวอร์ครับยังไงต้องขอขอบคุณด้วยครับตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้ายครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้4คู่ครับ3คู่เป็นของดิวิชั่น2ครับและอีก1คู่เป็นของดิวิชั่น1ครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในพรุ่งนี้ครับยังไงเดินทางกลับบ้านดีๆด้วยครับ